เนาะอ่าหลายๆคนฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าให้คุณหมอทำยังไงนะในการจัดการเรื่องนี้ครับแน่นอนครับคอนเซปต์ในการจัดการเรื่องดื้ออินซูลินนะครับมีสองอย่างครับหนึ่งก็คือ lower insulin ที่สูงทำให้อินซูลินที่สูงนั้นลดลงจากอะไรบ้างอ่ะแน่นอนจัดการอาหาร low carb diet very low carb diet นะครับอย่างที่สองเลยนะฮะจัดการเรื่องของอาหารอื่นๆที่เขาจะ balance เรื่องของอินซูลินมากขึ้นอย่างเช่นอาหารประเภทโปรตีนเน้นโปรตีนธรรมชาตินะครับปริมาณที่เพียงพอนะครับคำนวณอย่างไรนะฮะถ้าคนที่มีโรคอ้วนน้ำหนักเกินอย่าใช้น้ำหนักคิดโปรตีนมันจะกินโปรตีนมากจนเกินไปซึ่งเรากินได้ไม่ถึงนะครับโปรตีนที่มากเกินไปก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เหมือนกันนะเอออันนี้แปลกนะฮะที่สำคัญแล้วก็อยากเวลาเราคำนวณให้เราคำนวณค่าเขาเรียกว่าเป็น fat free mass ครับซึ่งก็อยากให้ตรวจองค์ประกอบร่างกายเนาะเราจะได้ตัวเลขนี้ออกมาคูณตัวเลขประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ก็จะได้โปรตีนสุทธิที่เราจะคำนวณการกินต่อวันเลือกโปรตีนจากพืชโปรตีนจากสัตว์โปรตีนจากธรรมชาติดีกว่าโปรตีน shake โปรตีนชงนะหรือโปรตีนสำเร็จรูปนะกินจากธรรมชาติดีกว่าค่อยๆเติมไขมันที่ดีไขมันติดเนื้อติดหนังไขมันอิ่มตัวตามธรรมชาติเนื้อเนื้อนมไข่โยเกิร์ตทานได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะฮะสิ่งที่เราควรจะกลัวคือไขมันที่อยู่ในน้ำมันพืชประเภททอดประเภทผัดประเภท junk food นะฮะประเภทฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายนะครับมากกว่าเนาะแล้วก็ที่สำคัญใช้คอนเซปต์ intermittent fasting อ่าอันนี้ต้องเรียนรู้ในการที่จะรู้จักว่าเรามีช่วงกินให้อยู่ในช่วง หกถึงแปด ชั่วโมงอ่าแล้วก็ช่วง fasting ให้อยู่ในช่วงประมาณสัก สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เอามาใช้ในการที่จะ lower insulin นะครับมีไลฟ์สไตล์อย่างอื่นที่เราต้องทำเช่นออกกำลังกายเห็นไหมฮะเรารู้ว่ากล้ามเนื้อคือ โรงงานขนาดใหญ่ที่เขาจะจัดการน้ำตาลกลูโคสที่เราได้รับเข้ามาหรือใครที่ดื้ออินซูลินอยู่แล้วเพียงแค่วันนี้เราเริ่มเดิน cardio weight training นะครับค่อยๆเริ่มค่อยๆทำมันเป็นการกระตุ้นนะครับเริ่มแบบเขาเรียกว่าจุดประกาย <laughs> จุดประกายในเรื่องของความไวอินซูลินในเซลล์กล้ามเนื้อให้มากขึ้นนะครับก็สำหรับหมอแล้วเวลาดูแลเรื่องคนไข้ลดน้ำหนักหมอไม่ได้มองแค่เรื่องของ weight loss ในช่วงแรกเพราะว่า weight loss ในช่วงแรกทำวิธีไหนก็ลงครับอ่าเรามองในเรื่องของ weight loss maintenance คนไข้ที่มาหาลดน้ำหนักได้แล้วต้องลดได้แบบยั่งยืนจะต้องมีไลฟ์สไตล์ที่สามารถทำได้เองโดยที่มีความรู้ที่เรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยตลอดช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยให้สามารถเอาไปทำได้นะครับในระยะยาวการนอนปรับนอนให้ตรงเวลาไม่นอนดึกนะครับมันเกี่ยวข้องกับหลายๆฮอร์โมนแล้วก็เรื่องของ stress management นะครับ เอาละมาดูรูปถัดไปอ่ารูปนี้ก็เป็นรูปที่เล่าให้ฟังไว้เมื่อกี้แล้วนะครับ Diet Plan อ่าเรื่องของ intermittent fasting เรื่องของออกกำลังกาย เรื่องของ balance นะฮะคราวนี้ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับ หลายๆท่านบอกว่าโอ้คุณหมอ ถ้าแบบบางทีเราดื้ออินซูลินหรือเราอ้วนเยอะๆเนี่ย มันเหมือนกับเราพยายามสู้กับปัญหาสุขภาพของเรา เรามีความหิวที่เกิดขึ้น มันเกิดจากการที่เราดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น สมองเรามันถูก control ด้วยฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้หมดแหละว่าเออต้องกินยังไงต้อง fast ยังไงออกกำลังกายยังไงแต่ว่าเราสู้มันไม่ไหว เราจะใช้วิธีไหนในการจัดการ แน่นอนครับว่าหน้าที่นี้ก็ต้องเป็นแพทย์เป็นผู้ช่วยเหลือดูแลนะครับ ปัจจุบันนี้แน่นอนว่าเรามีการใช้ยาในกลุ่มที่จะ support ในเรื่องของการลดน้ำหนักคนไข้ได้ครับ โดยโดยยาที่ใช้แน่นอนมันจะต้องเป็นยาที่มีการ approve มีข้อมูลมีข้อบ่งชี้ทางด้านการแพทย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญแพทย์ที่จะดูแลรักษาโดยการใช้ยาลดน้ำหนักนั้น จะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนัก เรื่องของการมอนิเตอร์เลือกว่าเคสแบบไหนนะ มีข้อบ่งชี้ที่ควรใช้แบบไหนที่ควรมีข้อห้าม แล้วก็การใช้นี่แหละครับ เราต้องมอนิเตอร์ติดตามคนไข้อย่างไร เกิดปัญหาเราจะแก้ยังไง การหยุดยาไปแล้วทำยังไงไม่ให้เกิดเรื่องของ yoyo effect เห็นไหมฮะ ก็จะมีตัวช่วย พูดง่ายๆว่ามี option หลาย ๆ วิธีที่เราจะมา support ช่วยเหลือกันในตรงนี้นะครับ คนไข้เบาหวานปัจจุบันนี้แน่นอนเบาหวานประเภทที่สอง หลาย ๆ คนสามารถหยุดยาลดน้ำตาลได้ เพราะเข้าใจ concept ของวันนี้นะครับ ก็คือทำให้เกิดภาวะ diabetic remission ได้ทำไลฟ์สไตล์ให้ดีขึ้นนะครับทำเรื่องของ ไอ เอฟ ออกกำลังกาย แล้วก็ถ้า recheck น้ำตาลอีกทีนึงหลัง สาม เดือนหลังจากหยุดยา น้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าเบาหวาน ก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะเบาหวานสงบนั่นเองนะครับ